สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นภาคต่อจากภาคที่แล้วนะคะวันนี้ก็จะมาให้น้องๆทุกคนเนี่ยสามารถที่จะ ตรวจเช็คสุขภาพทางการเงินได้ด้วยตัวเองนะคะเดี๋ยวที่เขาเรียกว่า financial health check นะคะเป็นการตรวจเช็คว่าเราเนี่ยมีสุขภาพทางการเงินเป็นยังไงกันนะคะแล้วก็ถ้าเกิดมองในมุมถึงเรื่องของเริ่มต้นเลยเรื่อง wealth protection หรือการจัดการความเสี่ยงเนี่ยเรามีการจัดการความเสี่ยงได้ครบทุกมิติแล้วหรือยังนะคะเราดูกันแบบไหนนะคะเดี๋ยววันนี้นะคะพี่สกาจะมาค่อยๆไปทีละ step นะคะทุกคนอ่ะเริ่มกันอย่างนี้ดีกว่านะคะอันนี้ก็จะเป็นไฟล์คู่มือนะคะเรื่องของการทำ financial health check นะคะทุกคนซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยก็ทำได้ไม่ยากเลยนะคะอันนี้มันสามารถทำเองได้ทุกคนด้วยนะคะแล้วก็เริ่มต้นเลยเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าสิ่งที่เราห่วงใยมากที่สุดนะคะก็จะมีเรื่องอะไรคะเรื่องของความคุ้มครองกรณีเกิดรายได้ของครอบครัวหรือเราเกิดจากไปก่อนวัยอันควรนะคะที่สองก็คือเรื่องของการวางแผนเกษียณอายุนะคะอันที่3ก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนการศึกษาบุตรสำหรับใครที่มีครอบครัวมีลูกเล็กอยู่นะคะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนค่ารักษาพยาบาลและโรคร้ายนะคะแล้วเราก็จะมาสรุปความคุ้มครองกันค่ะว่าทำยังไงนะคะแล้วก็มีจุดไหนที่จะไปต่อได้บ้างในการที่จะ protect เงินออมของเรานะคะ เริ่มข้อ1เลยนะคะก็คือเป็นเรื่องของการคุ้มครองรายได้ของครอบครัวค่ะเอาเป็นว่าอย่างที่บอกเนาะว่า จริงๆจะให้เล่าให้ฟังก่อนว่าเรื่อง wealth protection เนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะคะแล้วก็หลายๆคนมักจะเข้าใจผิดเรื่องของประกันชีวิตนะคะเพราะว่าอาจจะเป็นภาพลักษณ์ในอดีตของตัวแทนก็ได้ที่แบบเราได้ยินมาว่าแบบตัวแทนก็ไปตื้อง้อขอขายในสิ่งที่ลูกค้าไม่ต้องการอันนี้มันผิดนะคะแล้วก็ทำให้ภาพลักษณ์ของตัวแทนประกันชีวิตในสมัยก่อนเนี่ยมันส่งผลกระทบทำให้คนเข้าใจผิดเรื่องของประกันชีวิตนะคะแต่ว่าพี่จะบอกไว้เลยว่าจริงๆประกันชีวิตเนี่ยเป็นเครื่องมือทางการเงินชนิดเดียวนะคะที่ สามารถจัดการความเสี่ยงได้ครบทุกมิติและเป็นสิ่งที่สากล worldwide ทุกๆประเทศทั่วโลกนี้เขาใช้กันนะคะอย่างที่บอกอะค่ะว่าเฮ้ยสมมติเราอยู่ในประเทศที่แบบเจริญแล้วแล้วก็มีสวัสดิการทั้งหลายทั้งปวงที่ ประกันชีวิตอาจจะไม่จำเป็นก็ได้นะคะเช่นเราอยู่ในประเทศที่แบบ สวัสดิการค่ารักษาพยาบาลก็จ่ายให้ทุกอย่างเลยเช่นประเทศเดนมาร์กสวีเดนหรือในแถบยุโรปใช่ไหมคะแล้วเข้าโรงพยาบาลก็ไม่ต้องกังวลเลยหรือเวลาเราเกษียณไปเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์ที่เราจ่ายเป็นรายได้เป็นภาษีเราต้องหักเลย 40% เพื่อเอาไปใช้เวลาที่เราเกษียณมาเราก็จะมีเงินได้ตรงนี้กลับคืนมาถ้าเราเป็นประเทศแบบนั้นเราไม่ต้องกังวลเลยค่ะ หรือมองง่ายๆถ้าเกิดสมมติว่าแบบ แบบประเทศนั้นเกิดอุบัติเหตุน้อยมากอะไรแบบนี้ก็อาจจะไม่ต้องกังวลแต่ว่าเราอยู่ในประเทศที่เป็นยังไงคะความเสี่ยงเต็มไปหมดตั้งแต่เกาเท้าออกจากบ้านใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุทางท้องถนนนะคะมลภาวะต่างๆนะคะรวมไปถึงเรื่องโรคร้ายโรคมะเร็งโรคหัวใจโรคเราได้ยินมากมายในช่วงนี้แบบคนเป็นโรคสโตรกเยอะนะคะแล้วก็เป็นหัวใจวายเฉียบพลันก็คืออยู่ดีๆประชุมอยู่ดีแล้วก็เสียชีวิตไปเลยนะอย่างตัวพี่สกาเองก็จะมีคนรอบข้างที่มาบอกเล่าเรื่องพวกนี้ให้ฟังเยอะมากเป็นแบบไม่ต่ำกว่า20คนแล้วนะคะที่แบบประชุมอยู่ดีเสียชีวิตโดยอายุยังไม่ถึง40ก็มีนะคะมันก็เป็นเหตุผลที่มาที่ไปนั่นแหละว่าทำไมเราต้องทำเรื่องของการ คุ้มครองรายได้ให้กับครอบครัวไว้นะเพราะว่าคนหนึ่งคนที่เสียชีวิตตายจากไปเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเขาจากไปเท่านั้นนะแต่มันยังได้เอารายได้ความสามารถค่าตัวของเขาเนี่ยอีก20ปีข้างหน้าที่เขาจะสร้างได้เอาไปด้วยนะคะเพราะฉะนั้นมันส่งผลกระทบกับใครคะก็ครอบครัวของเขานั่นเองนะคะถ้าเกิดเขาเป็นหัวหน้าครอบครัวนะคะเป็นคนที่มีบุคคลที่ต้องพึ่งพาเขาอยู่หลายคนเนี่ยก็อาจจะทำให้แม่ม่ายนะคะก็ต้องกลับมาทำงานเนาะหรือว่าลูกที่เคยได้เรียนโรงเรียนดีๆก็อาจจะต้องไปเรียนโรงเรียนที่อาจจะอะไรแบบน้อยถูกลงมาหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ส่งผลกระทบต่อไลฟ์สไตล์ที่เขาตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นนะคะเพราะฉะนั้นมันจำเป็นจริงๆว่าเราต้องมาทำความศึกษาเข้าใจให้มากขึ้นเกี่ยวกับประกันชีวิตนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกอะค่ะ ทุกคนรู้อยู่แล้วว่าประกันชีวิตดีเนาะแล้วเขาบอกว่าประกันชีวิตเนี่ยมันจะแปรผกผันตามความรู้ทางการเงินที่เรามีถ้าเรามีความรู้ทางการเงินมากขึ้นเราจะเข้าใจว่าประกันชีวิตก็เป็นเรื่องจำเป็นค่ะอ่ะเริ่มอย่างนี้นะคะก่อนอื่นเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าเงินสดที่จำเป็นในค่าใช้จ่ายของสุดท้ายของเราคืออะไรนะสมมุติตัวอย่างเช่นเราอาจจะมีค่าใช้จ่ายครั้งสุดท้ายที่ 300,000 แล้วก็ใส่ลงไปเลยนะคะบางคนมียอดเงินกู้ที่คงค้างซื้อบ้านอยู่อีก3 ล้านใส่ลงไปเลยค่ะซื้อรถอีก 500,000 นะคะ บัตรเครดิตสมมติไม่มีเนาะ กลายเป็นว่าเรามีเงินที่ต้องเตรียมเนี่ยประมาณ3.8 ล้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นก้อนที่1ที่เราต้องทำไว้ใช่ไหมคะส่วนฝั่งขวามือนะคะเป็นรายได้ที่จำเป็นนะมองง่ายๆเหมือนแบบสมมติเราดูแลครอบครัว1ครอบครัวเนี่ยเรามีรายจ่ายที่เกิดขึ้นต่อเดือนอยู่ที่ 50,000 บาทนะคะ 50,000 บาทนะคะคูณ12ก็คือ 600,000 บาทต่อปีเพราะฉะนั้นเงินอย่างน้อยที่เราต้องเตรียมก็คือ 600,000 คูณ5เท่ากับ3ล้านบาทสมมติเอาก้อนซ้ายกับก้อนขวามารวมกันได้อยู่ที่6.8 ล้านนี่แหละค่ะคือทุนประกันที่จำเป็นนะคะที่ทุกคนควรจะมีไว้เพื่อให้ครอบครัวยังสามารถไปต่อได้หากเราไม่อยู่แล้วหรือเกิดคล้ายๆมองคล้ายๆเหมือนแบบสมมติเรา ขึ้นเครื่องบินแล้วเครื่องบินสั่นหรือแบบเรานั่งเครื่องบินแล้วแบบเราไม่สามารถกลับมา take long vacation ไปเลยแบบนี้เราก็จะมีความสงบสุขทางจิตใจว่าเราได้เตรียมเงินก้อนนี้ไว้ให้ครอบครัวแล้วนะคะซึ่งมันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้กับทุกๆคนนะคะ แล้วพอมาบวกกันเนี่ยเอ้ยเรามีทุนประกันเท่าไหร่บางคนบอกชอบบอกเฮ้ยพี่มีแล้วประกันชีวิตอ๋อมีเยอะแล้วมีเยอะอ๋อมีทุน 200,000 ค่ะอะไรเงี้ย6.8 ล้านลบ 200,000 แล้วก็อาจจะเหลือทุนที่ต้องเตรียมอีก6.6 ล้านอะไรแบบนี้นะคะแล้วปัจจุบันนี้มันมีแบบประกันอีกมากมายเลยที่น้องๆทราบไหมคะว่าทุนประกัน6.6 ล้านสำหรับผู้หญิงนะบางทีเราจ่ายเบี้ยแค่เดือนละ 3,000 เราก็ได้ทุนประกัน6.6 ล้านนะคะหรือบางทีนะคะจ่ายเบี้ยแค่เดือนละ 2,000 นะคะก็ได้ทุนประกัน10 ล้านอะไรแบบเนี้ยมันมีการเขาเรียกว่า adapt แล้วก็จัดการเขาเรียกว่าเป็นเหมือนกับ tailor made สำหรับบุคคลนะคะเพื่อความต้องการของเขาตาม budget ที่ทุกคนมีนะคะสามารถที่จะดัดแปลงออกแบบแล้วก็เสริมเติมแต่งให้เข้ากับความต้องการของแต่ละคนได้นะคะอันนี้ก็เป็นหัวข้อที่1เนาะต่อมาจะเป็นเรื่องของการเกษียณอายุนะคะทุกคนเฮ้ยเรามองภาพชีวิตหลังเกษียณเราต้องการอะไรนะคะอย่างของพี่เนี่ยพี่อาจจะมีรายได้หลังเกษียณสักเดือนละ 100,000 นะคะแล้วก็ได้ไปท่องเที่ยวสัก6 เดือนครั้งต่างประเทศอย่างเงี้ยในประเทศก็อาจจะไตรมาสละครั้งอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อยากจะมีชีวิตที่มีความสุขแล้วก็มีไลฟ์สไตล์ที่เหมือนเดิมนะคะไม่ได้แตกต่างไปจากเดิมเลยนะคะอันนี้คือภาพชีวิตที่เราต้องการนะคะแล้ว สมมติตอนนี้พี่อายุ 38 ใช่ไหมคะ เรากะที่จะเกษียณตอนอายุ 55 อย่างเงี้ยค่ะ ก็ยังเหลือเวลาอีกประมาณสัก 17 ปีในการทำงานใช่ไหมคะ แล้วหลังจากที่ 55 ไปอยากจะอยู่ถึง 85 อีก 30 ปีอะไรเงี้ย เราก็ต้องมาเขียน flow chart ตรงนี้เพื่อให้เราเห็นภาพ ตอนที่เราจะต้องทำงานเพื่อเก็บเงิน แล้วก็หลังจากที่เราเกษียณไปต้องใช้เงินเท่าไหร่นะคะ มองง่ายๆเลย สมมติว่าเราต้องการใช้เงินหลังเกษียณประมาณสักเดือนละ 100,000 ใช่ไหมคะ อยู่ไปอีก 30 ปีก็เท่ากับปีละ1.2 ล้านก็ต้องเตรียมเท่าไหร่คะ 36 ล้านบาท แล้วเราเตรียมไว้แล้วเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะ เราก็จะเห็นที่มาที่ไปเพื่อจะได้มาจัดพอร์ตอีกทีนึงว่าเฮ้ย ถ้าเราต้องการใช้แบบนี้หลังเกษียณเนี่ยเราจะจัดพอร์ตความการลงทุนหรือจัดพอร์ตเพื่อสร้างความมั่งคั่งยังไงให้เงินก้อนนี้มันไปถึงนะคะ อันนี้จะเป็นเรื่อง basic ง่ายๆก่อนเลยว่าถ้าเกิดในมุมของการวางแผนแบบคิดง่ายๆเนาะเรายังไม่ลงลึกแต่จริงๆอ่ะเราจะมี template สำหรับการวางแผนเกษียณแบบลงลึกที่ทุกคนอาจจะว้าวในอนาคตนะคะเดี๋ยวพี่จะมาแชร์ให้ฟังกันไปเรื่อยๆเนาะอ่ะต่อมานะคะก็คือเรื่องของการวางแผนเพื่อการศึกษาของลูกค่ะเฮ้ยในฐานะคนเป็นพ่อเป็นแม่เนาะเราก็อยากจะให้ลูกเรียนโรงเรียนดีๆใช่ไหมถ้าเป็นไปได้เราก็ต้องส่งให้เขามีการศึกษาที่ดีที่สุดมาดูกันดีกว่านะคะว่าศึกษาอยู่ที่ไหนค่าเทอมเท่าไหร่เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยต้องใช้เท่าไหร่นะคะแต่ถ้าเกิดใครเรียนนานาชาติเคยทำให้ลูกค้าอยู่นะคะ1คนเนี่ยต้องใช้เงินประมาณ36ล้านกว่าจะเรียนจบนะทุกคนแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นรัฐบาลทั่วไปเอกชนทั่วไปก็อาจจะใช้ประมาณ5ล้านอย่างเงี้ยก็จะรวมเบ็ดเสร็จออกมาเป็นค่าใช้จ่ายตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องเตรียมการเพื่อจะทำให้เป้าหมายของลูกเนี่ยบรรลุให้ได้นะคะว่าต้องเตรียมเท่าไหร่ทุนการศึกษาที่มีต้องมีเท่าไหร่เช่น5ล้านบาทใช่ไหมคะอ่ะสมมติเราเตรียมเงินก้อนเวลาให้ลูกออมทุกเดือนทุกเดือนเลย ออมทุนละ 5,000 5,000 ตอนนี้มีเงินอยู่ในออมทรัพย์ตรงนี้600,000แล้วเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องเตรียมให้เป้าหมายนี้ไปถึงก็คือ5ล้านลบ600,000ก็คือ4.4 ล้านเพราะฉะนั้นต้องมีทุนประกันชีวิตสำหรับคุณพ่อและคุณแม่เพื่อเกิดอะไรขึ้นกับคนใดคนหนึ่งนะทำให้แผนการศึกษาของลูกเนี่ยเป็นไปได้ตามที่ต้องการนะคะอันนี้ก็เป็นที่มาที่ไปข้อที่3เนาะต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการออมเงินตรงนี้ที่เราต้องเตรียมนะต่อมาเลยอันนี้เรื่องจำเป็นเร่งด่วนมากนะสำหรับเรื่องการรักษาพยาบาลโรคร้ายแรงนะคะอย่างเมื่อวานเนี่ยไปหาคุณหมอนะเจ็บคอเนาะเราไอเนี่ยแบบอุ้ย แบบไปหาลูกค้าที่โรงพยาบาลกรุงเทพพอดีก็เลยเอาแวะหาหมอเลย นะหาประมาณสัก15 นาทีนะคะหมอคุยประมาณ 3-4 คำค่ายาค่ารักษาออกมา OPD นะคะ 4,700 อะไรเงี้ยแล้วล่าสุดนะคะลูกค้า <coughs> เข้าโรงพยาบาลด้วยโรคภาวะหัวใจล้มเหลวนะคะทุกคน ค่ารักษาที่เกิดขึ้นนะคะ 1,100,000 บาทจ่ายไปแล้วค่ะแล้วล่าสุดเมื่อวานนะพอรักษาไปแล้วหัวใจล้มเหลวเมื่อวานนะเข้าโรงพยาบาลอีกแล้วนะคะคุณหมอโทรมาบอกว่าต้องใส่เครื่องกระตุ้นหาย เครื่องช่วยกระตุ้นหายใจอะเข้าไปในหัวใจทีนี้ที่โรงพยาบาลพญาไท2ก็ประเมินค่าใช้จ่ายออกมาแล้วเท่าไหร่ไหมคะทุกคน 1,500,000 บาทค่ะ <coughs> โหดมากนะคะ แล้วก็ค่าเครื่องกระตุ้นหัวใจเนี่ย ตัวเดียวเนี่ยสมัยก่อนเมื่อสัก5ปีที่แล้ว 500,000 กว่าบาท ตอนนี้นะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะ ล้านหนึ่งนะคะสำหรับโรงพยาบาลเอกชน อะไรแบบนี้นะ คือมันประเมินค่าไม่ได้จริงๆนะคะ แล้วลูกค้าที่เป็นญาติของลูกค้าเราอีกทีหนึ่งก็เข้าไปโรงพยาบาลสุขุมวิทเนี้ย ก็นอนเป็นสโตรกอายุประมาณสัก40ต้นๆนะคะ ผู้หญิงนะคะ แบบอยู่ดีๆเกิดเป็นสโตรกนะคะ ก็คือหัวใจในสมองเนี่ยขาดเลือดนะคะ ก็คือหมายถึงแค่กับเส้นเลือดขาด เส้นเลือดเขาเรียกว่าตีบแตกในสมองเนี่ย นอน ICU ไปแล้วนะคะ 5 เดือนนะคะ ตอนนี้ค่ารักษาพยาบาลที่จ่ายไปแล้วนะ กรุงไทยแอคซ่าจ่ายไปแล้วเนี่ย เกือบ8ล้านแล้วค่ะทุกคน น่ากลัวไหมคะ ยิ่งโรคเกี่ยวกับสมองน่ากลัวมากๆ เพราะสิ่งเหล่านี้ถ้าเราไม่ได้มีการเตรียมตัวหรือไม่มีประกันนะคะ ถ้าเราต้องควักเงินที่เรารักษามาทั้งชีวิตเนี่ย เอามาจ่ายนะคะ ซึ่งก็บอกไม่ได้ด้วยว่าเท่าไหร่นะ นั่นวินาทีฉุกเฉินแบบนั้นเนี่ย เราอาจจะไม่ได้เป็นคนตัดสินใจนะคะ แต่คนที่เป็นคนข้างๆเรา เป็นคนที่เขารักและห่วงใยเรา คุณพ่อคุณแม่ สามีภรรยาที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยแหละ เขาจะต้องมารักษาให้ดีที่สุด แต่ถ้าเรามีประกันสุขภาพเหมาจ่ายที่มากพอนะคะ เราก็จะหมดภาระหมดข้อกังวลเรื่องพวกนี้ไป มันจะทำให้เรารู้สึกว่าอุ่นใจปลอดภัยแล้วก็หายห่วง เราจะไม่กังวลเรื่องค่ารักษา แต่เราจะไปกังวลกับวิธีการรักษา แล้วก็เลือกหมอที่ดีที่สุด ที่จะสามารถรักษาโรคเหล่านี้ได้ มันก็เหมือนกับคล้ายๆกับเป็นเครื่องที่ปกป้องเงินออมของเรา เครื่องที่ทำให้เวลาที่เราต้องตัดสินใจอะไรเร่งด่วนจริงเนี่ย เรื่องปัจจัยพวกนี้มีผลมากๆเลย ถ้าเกิดสมมติเป็นมะเร็งที่มันต้องใช้ค่าใช้จ่าย10ล้าน เรามีอยู่แค่ล้านเดียว ทำยังไงคะ ก็ต้องขายบ้านขายรถขายอนาคตครอบครัวเอามาเพื่อรักษาตัวอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยนะ หรือเราจะไปรอคิวบัตรประกันสังคมบัตรทองก็ได้นะ แต่ว่าคิวพวกนั้นเนี่ยต้องไปโรงพยาบาลตั้งแต่ตีห้านะคะ แบบกว่าจะได้ตรวจ10โมงอะไรเงี้ย แล้วก็แบบแออัดไปด้วยคนมากมาย ถามว่าถ้าเราทนอะไรกับแบบนั้นได้ก็โอเคนะ แต่ในวินาทีฉุกเฉินจริงๆ ถ้าเราเลือกได้เนาะ ทำงานมาทั้งชีวิตอะ เฮ้ย เราก็อยากจะรักษาในแบบโรงพยาบาลเอกชนที่แบบ เฮ้ย สวัสดิการดีๆ แบบ คุณพยาบาลมาถามนอนห้องเหมือนอย่างกับโรงแรมอะไรเงี้ย ถ้าเราเตรียมตัวตั้งแต่ตอนนี้นะคะ เวลาเจ็บป่วยขึ้นมาเราก็ไม่ต้องห่วงอะไรอีกต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็มาดูนะคะว่า เอ๊ะ มีเท่าไหร่ สมมติว่าของพี่เนี่ยมีค่ารักษาพยาบาลอยู่เหมาจ่าย10ล้าน พี่คิดว่าพอไหมพอ โรคร้ายมี10ล้าน เออพอ ค่าห้อง 9,000 เริ่มจะคิดพอไหมวะ <laughs> นะคะ ก็ต้องมาบวก add on เข้าไปนะ เพื่อดูว่าสิ่งที่เรามีอยู่หลายๆคนมีซื้อไว้ตั้งแต่แบบ10ปีที่แล้ว มีค่ะสุขภาพว่าค่าห้อง 2,000 ค่ารักษา 20,000 เนี่ยเห็นมาแล้วเนี่ยล่าสุด เดี๋ยวนี้ค่าห้องถูกสุดในโรงพยาบาลแบบพญาไททั่วไปก็ 6,000 แล้วนะคะทุกคน เพราะฉะนั้นมันต้องปรับเปลี่ยนในทุกๆปีเพื่อให้เราทัน เพราะว่าค่ารักษาพยาบาลที่แพง มากๆอีกอันหนึ่งก็คือค่าเงินเฟ้อจากค่ารักษาพยาบาลนี่แหละค่ะ ขึ้นทุกปีปีละ 7% นะคะ แต่ค่าเงินเฟ้อที่แพงที่สุดเนี่ยในสากลโลกนี้คือค่าใช้จ่ายเรื่องการศึกษานะคะ เพิ่มขึ้นทุกปีปีละ 10% อะไรแบบนี้ค่ะ เราต้องมารู้ไว้เนาะ และแผนประกันโรคร้ายมีแล้วเท่าไหร่ แล้วยังมีอยู่เท่าไหร่ แล้วมันคุ้มครองถึงอยู่เท่าไหร่ ต้องเตรียมเรื่องนี้ไว้ด้วยนะคะ โอเค ทีนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็มาดูสรุปทั้งหมดว่าเรามี อะไรที่ต้องเตรียมไว้บ้างนะคะ แล้วถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยสมมติว่า ในเริ่มต้นอยู่แล้วแล้วเรามีสิทธิลดหย่อนภาษีทั้งหมดเท่าไหร่ เช่นบางคนอาจจะแบบฐานเงินเดือนไปแตะ 30%แล้วเราก็สามารถลดหย่อนประกันได้ 300,000 เงี้ยเราก็มาจัดเป้าหมายให้เหมาะสมแต่ละคนนะคะ แล้วก็ ถ้าเกิดสมมติสามารถเริ่มออมได้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายอะไรบางอย่าง เราสามารถที่จะออมได้ประมาณเท่าไหร่ต่อเดือน หรือเท่าไหร่ต่อปี เพื่อจะได้ให้นักวางแผนการเงินอย่างพวกพี่เนี่ยมาจัดสรรเงินลงทุน เพื่อทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะมีเสาทั้ง4รั้วที่คุ้มครองเกิดเหตุอะไรขึ้นมาก็ปลอดภัยอุ่นใจ ไม่เกิดเหตุอะไรก็เป็นเงินออมของเราในอนาคตเงินตรงนี้ไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ มันไม่ส่งมอบต่อเป็นเงินก้อนให้กับคนที่เรารักที่สุด มันก็จะส่งมอบต่อให้ตัวเราเองในวันที่เราเจ็บป่วย ในวันที่เราเกิดแบบเกษียณขึ้นมานะคะเงินตรงนี้ไม่ได้หายไปไหนแน่นอน แค่ทุกคนทำตามแผนการเงิน แล้วก็จัดสรรเงินให้ดีอย่าให้มากเกินไปประกันเนี่ย ถ้าจ่ายมากเกินไปก็เป็นภาระมันไม่สมควรนะคะ1คนมีแค่3เล่มก็พอ1คือทุนประกันชีวิตที่มากพอ2คือประกันสุขภาพที่มากพอ และ3ก็คือประกันโรคร้ายที่มากพอนะคะเชื่อเถอะว่าถ้ามี3เล่มนี้นะอุ่นใจปลอดภัยทั้งวันเดินออกก้าวเท้าออกจากบ้านทุกวันเราก็จะเฮ้ยฉันมีทุนประกัน10ล้านนะอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกแบบแบบไม่ห่วงแล้วก็หมดกังวลอีกต่อไปนะคะ ก็วันนี้ก็จะฝากให้ทุกคนนะคะมาทำ financial health check นะคะ ถ้าใครนะคะที่อยากจะได้เครื่องมือทางการเงินแบบนี้นะคะ ก็สามารถทักลิงก์ Line แอดนะคะ ตัวแอดแล้วก็ skacfp ทักมาขอข้อมูลตัวนี้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวใครอยากจะวางแผนหรือ มีคำปรึกษาเกี่ยวกับประกัน หรืออยากจะไปตามพี่ในช่อง TikTok ก็สามารถไปตามได้นะคะ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนไอเดียกันแบบนี้ทุกๆจันทร์พุธศุกร์นะคะ อย่าลืมละบ๊ายบาย คลิปนี้ไปก่อนนะเดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะ